ต้องติดตามการสืบสวนขยายผลเส้นทางการเงินและผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะหลังจากที่มีการทลายแหล่งค้าอาวุธออนไลน์โดยใช้ร้านค้าสวัสดิการทหารที่อยู่ทางฝั่งตรงข้ามกับกองบัญชาการกองทัพภาคที่สี่ที่นครศรีธรรมราชเป็นต้นทางจากการตรวจสอบประวัติของผู้ต้องหาพบว่าเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในภาคใต้ค่ะ ปฏิบัติการจับกุมแหล่งค้าอาวุธออนไลน์ในร้านพลเรือนที่มาเช่าพื้นที่ภายในร้าน พี เอ็กซ์ สำหรับสวัสดิการทหารอยู่ฝั่งตรงข้ามกับกองบัญชาการกองทัพภาคที่สี่หลังจากมีการสืบสวนขยายผลติดตามการค้าอาวุธผ่านออนไลน์มาจากจังหวัดเชียงใหม่จนพบว่าต้นทางมาจากนครศรีธรรมราชโดยมีนายวิสุทธิ์เหมหมันอายุ สี่สิบเอ็ด ปีชาวตำบลโพทองอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชรับว่าเป็นเจ้าของและค้นพบหลักฐานเป็นอาวุธปืนสั้นปืนยาวและกลุ่มอาวุธปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้หรือที่เรียกว่าอาวุธสงครามหลากหลายชนิดประมาณ ห้าสิบ กระบอก มีอะไหล่ชิ้นส่วนลำกล้อง เอ็ม สิบหก ชุดลั่นไกลำเลื่อนโครงปืนพานท้ายแมกกาซีนครบทุกชิ้นส่วนพร้อมใช้ประกอบเป็นอาวุธปืนอีกหลายร้อยชิ้นค่ะ ล่าสุดมีรายงานว่าชุดปฏิบัติการส่งมอบนายวิสุทธิ์เหมหมันผู้ต้องหาให้กับตำรวจโดยมีพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครศรีธรรมราชมารับตัวโดยนายวิสุทธิ์ถูกแจ้งข้อกล่าวหาครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้และข้อหาหนักก็คือลักลอบจำหน่ายอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนหรือวัตถุระเบิดนอกจากที่กำหนดในกฎกระทรวงที่ออกตามมาตรา ห้าสิบห้า โทษจำคุกสูงสุดถึง ยี่สิบ ปีหรือตลอดชีวิตค่ะ และเมื่อมีการขยายผลพบความผิดอื่นก็อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมภายหลังได้อีก เบื้องต้นตรวจสอบข้อมูลของนายวิสุทธิ์พบว่ามีตำแหน่งเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรบริหารธุรกิจคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งของภาคใต้ล่าสุดเพิ่งจะจบการศึกษาในระดับปริญญาเอกจากสถาบันศึกษาชื่อดังแห่งหนึ่งของไทย เตรียมนำมาปรับวิทยาฐานะเป็นอาจารย์ในระดับปริญญาเอก ขณะเดียวกันการขยายผลเส้นทางการเงินของนายวิสุทธิ์เริ่มจากบัญชีของบริษัท Advanced Combat Supply จำกัดของนายวิสุทธิ์ มีกรรมการอีกสองรายเป็นพ่อตาและก็น้องสาวของภรรยา เบื้องต้นยังไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องแต่ว่าเป็นการนำชื่อมาใช้เพื่อจดทะเบียนค่ะ ส่วนการขยายผลไปยังบัญชีส่วนตัวของนายวิสุทธิ์อีกสิบบัญชีเงินหมุนเวียนหลายสิบล้านบาทและพบข้อมูลอีกว่ามีการก่อสร้างสนามยิงปืนที่ตำบลโพทองอำเภอท่าศาลาซึ่งยังไม่ได้รับการอนุญาตจัดตั้งสนามด้วยค่ะ ส่วนการขยายผลข้อมูลการสืบสวนด้านที่มาของเครื่องกระสุนร่วมสองร้อยรายการมีทั้งเครื่องกระสุนอาวุธปืนพกขนาด ห้า จุดห้าหก สำหรับอาวุธปืน เอ็ม สิบหก และกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง สำหรับปืนกล พร้อมกับหีบเหล็กบรรจุ มีข้อมูล Serial Number เบื้องต้นพบที่มาจากหน่วยงานความมั่นคงแห่งหนึ่ง ที่เชื่อมโยงกับบุคคลที่เกี่ยวข้องอย่างน้อยสองราย ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในหน่วยงานแห่งนั้น เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลขอหมายจับอยู่ค่ะ